สวัสดีครับก็คลิปนี้ผมจะมาสาธิตการ ใช้ Microsoft Teams เพื่อที่จะเขียนบน หน้าจอนะครับที่เราเรียกว่าเป็น WhiteBoard นะครับบางคน บางอาจารย์บางท่านอยากจะเขียนลงไป นะครับแล้วก็ไม่รู้จะใช้วิธีไหนดีซึ่ง ในตัว Microsoft Teams เองก็มี WhiteBoard ให้เขียนแต่มันก็ไม่ได้ สะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เราไม่ได้มีปากกาเขียนแต่อาจารย์บางท่านมี tablet นะครับแล้วอยากจะเอา tablet เนี่ย ขึ้นไปใช้นะครับลองมาดูวิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการประยุกต์ใช้ง่ายๆนะครับซึ่ง เราต้องมาเริ่มกันเลยนะครับซึ่งผม ใช้ tablet ของ Samsung Galaxy S6 นะครับ ตัวนี้ นะครับ ซึ่งผมจะต้องลงโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า Screen Mirror คือตัวนี้นะครับลงโปรแกรมตัวนี้ ครับตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ Screen Mirror ซึ่งจะเป็นการแชร์หน้าจอจาก tablet หรือมือถือเนี่ยขึ้นไปนะครับซึ่งแนวคิดนี้มันก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการนะครับ การสอนบน Microsoft Teams ได้นะครับพอมันขึ้นไปอยู่บนหน้าจอเราก็แชร์หน้าจอของ Microsoft Teams ขึ้นไปนะครับมาดูวิธีการก่อนนะครับอย่างแรกต้องติดตั้งโปรแกรม Screen Mirror บน Tablet หรือบนมือถือของเราก่อนนะครับตัวนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับก็ให้มาที่ ตัวเว็บไซต์ชื่ออันนี้นะครับ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Screen Mirror ตัวนี้นะครับ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Screen Mirror ตัวนี้นะครับ Mirror App ตัวนี้นะครับแล้วเราจะได้ QR code ขึ้นมานะครับ เราจะได้ QR code นี้ขึ้นมานะครับ เราได้ QR code มาแล้วนะครับเราก็ tablet ของเราเนี่ย ครับ เราก็ได้ลงโปรแกรมมาแล้วเราก็แค่เอา tablet มานะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มข้างล่างนะครับ มันอาจจะมีโฆษณาขึ้นมานะครับที่ปุ่มข้างล่างนี้นะครับมันจะมีโลโก้นี้อยู่ มีไอคอนนี้อยู่นะครับก็คลิกที่ไอคอนตัวนี้ นะครับ เพื่อจะสแกน QR code นะครับก็สแกน QR code แล้วมันก็จะถามว่า เริ่มเลยไหมเราก็คลิกเริ่มเลยนะครับ พอคลิกเริ่มหน้าจอก็มาแล้วนะครับเราก็ คลิกนี้ปุ๊บนะครับก็เป็นแบบนี้ นะครับก็เป็นหน้าจอ นะครับ ผมก็ใช้ปากกา เขียนอันนี้นะครับของ Samsung นะครับแล้วก็เปิดโปรแกรมสร้างบันทึกนี้ขึ้นมาครับ สร้างบันทึกใหม่ ครับ บันทึกทั้งหมดเขียนนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับเราก็เขียนแบบนี้แล้วก็เราสามารถขยายให้มันเต็มจอได้ นะครับ เราก็เขียนไปเขียนไปแล้วเมื่อเราเปิดตัว พอเต็มจอแล้วกด Escape ออกไปนะครับมันก็จะย่อลงมา แล้วเราก็เปิด Microsoft Teams ครับ พอ Microsoft Teams ปุ๊บเราสร้าง Meeting ใช่ไหมครับ เราสร้าง Meeting ขึ้นมานะครับ พอสร้าง Meeting ปุ๊บเราก็แชร์ตอนนี้วิดีโอผมถูกใช้ไปโดยแอปตัวหนึ่งนะครับมันก็เลยไม่ขึ้นใน Microsoft Teams ผมก็แชร์หน้าจอผมก็เลือกตัวนี้ครับ ตัวที่เป็น Screen Mirror ตัวนี้ขึ้นมาอันนี้อยู่ใน Microsoft Teams นะครับแล้วก็คลิก ให้มันเต็ม จอนะครับมันก็จะขึ้นมาเต็มจอ เราก็สอนไปครับ ก็สอนไปตามปกตินะครับก็ขีดเขียน อะไรประมาณนี้นะครับลบได้นะครับ ตามโปรแกรมใน tablet ก็เป็นการแชร์หน้าจอจาก tablet ตัวนี้นะครับ ขึ้นไป ตรงนี้นะครับ ก็เขียน นะครับเราอยากจะเขียนอะไรเราก็เขียนไป นะครับ นี่ นะครับก็ขีดก็เขียนลงไปบน tablet แบบนี้นะครับก็แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับในการที่จะประยุกต์ใช้นะครับอยากจะเขียนลงไปอยากจะ ให้นิสิตได้ดูนะครับ โอเคขอบคุณมากครับคลิปนี้